เตรียมใจพร้อมหรือยังจะรักพี่ สองชีวิตจะร่วมทางไม่หวั่นไหว ส่วนพี่100%พร้อมเต็มใจ ยากเพียงไรจะไม่แค่แม้นิดเดียว หนทางเที่ยวมีหลายทางตัดถูกทางอ้ายบอกเกี่ยว เจ้าผู้เดียวเพียงใดถึงจนหาย พี่บ่แนง สมความแพง คนงาม สวัสดีทักทายพี่น้อง FC เพชรลำเพลินทุกท่านและกับพี่น้องอยู่หน้าเวทีหม่องนี่หลายๆเด้อครับเด้อ พร้อมหรือยังความหวังของเราพร้อมหรือยังที่จะบังพนอชายเฝ้ารอไปนอไม่ตอบตกลงพอไม่จ้าจะรวมทางชีวิต เชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาหรือหง ถ้าไม่พอไม่น้องบอกตามตรงส่วนพี่จะจงพร้อมจะมอบชีวิต จะไม่บนรวยจนจะไม่คิด ได้เจ้าชิดถือว่าได้เพื่อนแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินตามมีเรื่องจนมีกัดก้อนเกลือไม่เบื่อเลย
เฮียเฮียเฮีย อุ้ยลีลาพี่น้องครับเฮียเฮียเฮีย
คุณว่าเอ้ยอาทิตย์ใจจงสั่งพร้อมแล้วยังเราน้องปีนี้พี่ของทำเพื่อน้องอะไรดังนุนสาธุบุญแม่นกินอย่างกันอย่างพี่กะบังเย็นน้องเฮาทั้งสองบัดเทือเอากันแล้วสิพาไปยามยาบกะตาแน่นอนไปยามบ้านยาว ให้เจ้าไว้คอยย่อแขนให้เจ้าทั้งส่งแอนแอนคิงไปน้ำอายกายถนนลายเส้นคนนี้ละกังกบซองผู้ทางหลังนั่นแม่นน้องทั้งหน้าแม่นละพี่ชายฟ้าไว้พรให้กะชอนต่างสวัย อนาคตไกลคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่ว่า ยามเจ้าเหงาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาตอบหน่อยเถิดนะพร้อมหรือยังเรานาง พี่นี่มาเสียอกตั้งแต่บ้านพี่บออยู่ไกลพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ห่างพี่นี่พ่ออยากย่อหลังคาเฮือนเข้าไปใส่พี่นี่พ่ออยากตานโนนบ้านเข้าใส่กันละจังว่าแก้มปันวันสองเฮาหักกันเด้อ สวัสดีทักทายพี่น้องอีกรอบค่ะ
ป๊าด
สิใส่คำว่าขาหรือใส่คำว่าขับดี
เลือกเอา
เอาผู้เฒ่าร้องเพลงเนาะ
เมื่อยอยู่ติ
ป๊าดตัว
ขออนุญาตเศร้าจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้บ่ธรรมดาด้วยนะ
เป็นหยังบ่ธรรมดาพิเศษใส่ไข่บอกค่ะผู้ใหญ่บ้านค่ะ
โอ้ ไอดอนของพี่น้อง ไอดอนหรือครูวอกระวีป๊า
แมนค่ะ
ด
อันนั้นงามปากกาผู้ประพันธ์ก่อนล่ำ พี่น้องขออนุญาตเนาะพี่น้องหลายท่านตั้งแต่ยุคเนาะพี่น้องบ้านแพงเฮาอีพออีแม่ แต่ปี40เริ่มมาฮอดปี47พี่น้องหลายท่านอาจจะรู้จักยายดอน ตะกี้บ่ค่อยดังดอกเอ้าซุมือก็บ่ดังเด้ว่าซื่อๆตะกี้
<laughs> อยู่นี่ล่ะสิดังอ่ะ
แม่นบ่สาธุเป็นบุญเจ้าคุณเพิงบารมีหัวหน้าทั้งสองท่านในเด้อค่ะ
ยายดอน พี่น้องจำเอาได้ว่ายายดอนนี่ล่ะยาย
แต่ก่อนอื่นยายดอนมาอยู่เพชรลำเพลินอื่นไอทิดดอน
ตะกี้ฉายาเพิ่นยายดอนปากปี
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องจำเอา
ปากปีก็มีคนหลงมากข่อยอยู่ดอก
<laughs> โอ้นี่
อย่าให้เว้าเด้อผู้อื่นเมียว่างอันดับ2ดอนกับเมียว่างอันดับ3เด้อ
<laughs> เจอว่าวันนี้
อย่าเด้อค่ะ
คนจริงลุกเลยเอาก็ถือว่ามื้อนี้นะครับก็ขอต้อนรับนะครับคู่วอกวีหรือ
ไม่ธรรมดา
นะครับยายดอนของเฮานี่แหละมื้อนี้ก็มาในบทบาทหน้าที่ของตรีมของ พระเอก
มือนี้ไม่ได้ตีมพระเอก
<laughs>
พระเอกกับพระเอกเถ่าเถ่ากับพระเถ่าซื่อๆแมนเถ่าเถ่ากันยัง
หมอลำเก่า โอ้ย
เอาให้โอกาสขอบคุณ
โอ้ขอบคุณนะคะ
มาไล่น้ำใจเอา
นั่นน่ะนะ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจจาก
จาก
คุณแม่ ยังเนี่ยเอล่านะคะ
เอรา
ครับแม่เอลา
จากต่างประเทศด้วยนะคะเนาะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณนะคะแม่แอนจาก USA นะคะอันนี้ขอบคุณแม่แดงด้วยนะคะขอบคุณกำลังน้ำใจขอบคุณพี่น้องที่ผูกแขนเอายายดอนนะคะและกับผูกแขนเอาศิลปินเก่าและศิลปินใหม่ของเพชรลำเพลินฤดูกาลที่3ที่จะถึงนี่นะคะพี่น้องคะ
นั่นดี นี่ แหละครับ นี่แหละครับ เอาถือว่ามื้อนี้นะครับมาทักทายพี่น้องยายดอนมาในบทบาทนะครับครูประพันธ์กรลำแล้วก็จะเป็นครูที่ดูแลโชว์นะครับบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลนี้ครับพี่น้องนี่
ค่ะ ปีนี้มาใน2 นาทีฝากดูนะพี่เบาเรื่องโชว์เนาะเย็บจักหน่อยพี่น้องฝากกับพี่น้อง FC แล้วก็ฝากถึงท่านเจ้าภาพด้วยเนาะ
ได้ครับ
ค่ะพี่น้องคะผลงานการโชว์ด้านหน้าเวทีปีนี้นะคะพี่น้องกะให้เราติดตามและการเราให้กำลังใจแล้วฝากไปถึงเจ้าภาพนะคะถ้าพี่น้องจ้างเจ้าภาพเพชรลำเพลินปีนี้รับรองว่าจะบ่ผิดหวังนะคะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านศิลปินทั้งมีหลายเนาะค่ะหัวหน้าค่ะช่วงพบกับศิลปินท่านต่อไปสำหรับยายดอนขอบคุณที่สุดเอาไว้สำหรับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณยายดอนคู่วอกวีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กับไอทิดดอนนำครับ
<laughs>